โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็ของานนะครับอยู่ในเฮ้ยพอเถอะเอาไปดีๆโอเคครับผมอยู่ผมกันนะครับอยู่ในเกม Minecraft นะครับผมใน Minecraft สร้างหมู่บ้านของเราเองครับเราจะใช้เป็นโหมดสร้างสรรค์ในการสร้างนี่นะครับโอเค รออะไรก็กดสร้างโลกกันเลย สุ่ม เฮ้ยมารู้ว่ะ เฮ้ยเริ่มต้น สวัสดีครับฟู สวัสดีครับฟู เฮ้ย นี่ อยู่ที่เองเลยทุกคนดูดิ ผมเพิ่งรู้นะมันทำอย่างนี้ได้ นี่ เย่เย่เย่ตบมือตบมือไป เรียกตบมือทำไมก็รู้ โอเคเซิร์ฟนี้เราเล่นคนเดียวนะครับผมเราไม่มีใครมาช่วยสร้างนั่นเองนะ ไม่มีใครมาช่วยสร้างเราสร้างหรอก มันเป็น คนที่ใส่ไม่ดี อ่ะ ไม่ต้องกลัวว่าจะมีใครทักมาระหว่างอัดเลยนะครับเพราะว่า <coughs> มีการแจ้งเตือนแชทเรียบร้อย มา เกมมันดังไปไหมเบาไหม อ่ะเดี๋ยวประมาณนี้ มันจะดังไปอ่ะเดี๋ยวประมาณนี้ มึงได้ยินอยู่ เราจะเริ่มสร้าง <coughs> หมู่บ้านเราเนี่ยเราต้องมีบ้าน บ้านของผู้ใหญ่บ้าน ใช่บ้านของผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งบ้านของผู้ใหญ่บ้านเราทำเอาเป็น ไม้ไหม ไม้ก็น่าจะสวยดีนะครับ ก็อย่างที่รู้ๆกันคือผมสร้างบ้านไม่เก่งนะครับผมใช่ ก็ มาลองดูกันว่าเราจะสร้างบ้านของผู้ใหญ่บ้านออกมาเป็นยังไง ผมว่ามันไม่สวยว่ะถ้าผมสร้างเพราะผมเป็นคนสร้างบ้านไม่สวย ขออนุญาตเอาดินมาไว้หน่อยนะครับเผื่อผมเผลอไปทุบดินเนาะ ดินอยู่ไหนวะโอ้ยแปะไว้หน่อย มาดิน มา เริ่มกันเลยดีกว่า เราจะเริ่มตรงนี้กันนะหนึ่ง สองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ ก็หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่นะ เราจะเว้นมาตรงนี้หนึ่งเดี๋ยวนะ เป็นหนึ่งสองสามสี่ เราจะเว้นตรงนี้ไว้เราเว้นตรงนี้ไว้ก่อน ถามว่าเว้นไว้ทำไมก็อย่าดูผมไม่รู้ว่าผมจะลองสร้างแบบใหม่ดูเพราะผมสร้างแบบนี้ดูซิว่ามันจะออกมาเป็นบ้านเป็นยังไง ก็บ้านผู้ใหญ่บ้านเป็นบ้านทดลองนะครับ ไม่ไหน ปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวนะมันดูแปลกๆไปปะวะ ต้องมีตรงนี้จุดหนึ่งใช่ไหม แล้วก็มาตรงนี้จุดหนึ่ง นี่แหละ บ้านผู้ใหญ่บ้านว่าอยู่มันดูแปลกๆอ๋อเท่ากันหรือว่าวางเกลอหรือยังไง บ้านผู้ใหญ่เป็นบ้านเล็กๆแล้วกันเนาะไม่ต้องบ้านใหญ่มาก จะอยากสร้างให้บ้านผู้ใหญ่บ้านใหญ่นะแต่ อย่างที่รู้ครับ เราต้องสร้างหมู่บ้านเราจะสร้างใหญ่ไม่ได้เราต้องสร้างแบบ บ้านใหญ่บ้านบ้านหลังเล็กๆแล้วกันเนาะ เพราะว่าเราต้องสร้างอีกหลายบ้านเลยครับเราเลย มันถามว่าเป็นซีรีส์ทำไมพี่ต้องรีบด้วยเป็นซีรีส์ก็ทำนานๆไปเลย <coughs> ขี้เกียจไง ขี้เกียจคิดอะเข้าใจว่าเข้าใจอารมณ์คนขี้เกียจสร้างแล้วแบบต้องมาคิดป่ะอารมณ์มันจะแบบประมาณนั้นเลยเว้ย นี่บ้านผู้ใหญ่ ก็นี่ เอาเป็นไม้โอ๊กแล้วกันเนาะ ผมชอบไม้โอ๊กไม่รู้ดิคนอื่นจะชอบอาจจะชอบแบบพี่ไม้อื่นสวยกว่านะไม่รู้ว่าผมชอบไม้โอ๊ก ใช่ผมชอบไม้โอ๊กมากกว่า ไม้โอ๊กมันผมว่ามันสวยดูสบายตาดิ มันแบบ เขาเรียกว่าไงมันแบบมันดูเป็นธรรมชาติอะ คนอื่นจะคิดไงผมไม่รู้นะผมคิดว่ามันธรรมชาติมากเลยนะเว้ย แล้วก็เราทำกำแพงด้านหลัง กำแพงด้านหลังนี่ผมจะปิดไปเลยนะ ปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บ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 ปิดไปเลยนั่นแหละ ส่วนด้านข้างก็เป็นกระจกไป ให้ดูมี แสงสว่างนะครับผม เราจะมาลุ้นกันว่าบ้านผู้ใหญ่บ้านจะออกมาเละหรือจะออกมาดูดี ดูจากทรงน่าจะเละ <laughs> พื้นบ้านผู้ใหญ่เป็นพื้นไม้ ไผ่แล้วกันอ่ะไม้ไผ่ ไม้ไผ่นี้ คนที่บอกว่า อยากเล่นด้วยตอนนี้ก็ ต้องขอเลื่อนไปก่อนนะครับเพราะว่าโรงเรียนผมใกล้เปิดแล้วนะครับก็ เดี๋ยวผมจะ เริ่ม ทิ้งการติดต่อไว้ให้แล้วนะครับแต่อาจจะเป็นคลิปหน้านะอาจจะยังไม่ใช่คลิปนี้ก็ถ้าเกิดได้ดูคลิปนี้ก็ฝากถึง คนที่อยากเล่นกับผมด้วยนะครับว่า เดี๋ยวผมมาเล่นด้วยนะครับถ้าผมมีเวลาว่างจริงๆนะเพราะว่า ผมไม่ค่อยมีเวลาว่างเหมือนคนอื่นสักเท่าไหร่นะครับผม ก็แบบไม่ผมก็เป็นคนที่นอนเร็ว ใช่ แล้วก็ตอนนี้นะครับ เทอมเนี้ย ได้เรียนวันหนึ่งนะ มาแล้วครับไปกินน้ำมาโอเคจะได้มีแรงอัดต่อ รุยไปนี่ก็เป็นกระจกของบ้านผู้ใหญ่บ้าน อ๋อ ถึงอะไรวะ ถึง การเรียนใช่ไหมใช่ครับเพราะว่าเทอมนี้ผมมีเรียน คณิตกับอังกฤษฟังพูดโอ้โห นี่ผมต้องเป็นแบบสเปนริเชียโอ้โห <laughs> เราจะแบบ <sighs> ทำไมฉันต้องเจออะไรอย่างนี้อะไรประมาณนี้เพราะว่าผมไม่ค่อยเก่งอังกฤษไง อังกฤษเป็นศูนย์อ่ะบอกตรงอ่ะ เอาประตูไม้โอ๊กแล้วก็บันไดหินมา โอเคไม่มีอะไรละแล้วก็ เรามาเริ่มดูหลังคากันเลยหลังคานี่เราจะเอาเป็นหินเป็นโครงเนาะ หินเป็น ชอบแม่โอ๊กอ่ะเนาะก็ผมชอบแม่โอ๊กอ่ะเนาะ ฮึบ นะเราก็จะวางตรงนี้ฮึบ ฮึบ ตัว โอเคลงมาแล้วก็ วางไป วางไป เฮ้ย บ้านดูดีเนี่ยใครสร้างเนี่ยหน้าตาต้องดูดีตาม เฮ้ย ส่วนหลังคานี่ก็ เพดานนี่ก็ต้องปิดนะ อึบอึบ อึบ อึบโอเคบ้านผู้ใหญ่เสร็จแล้วโอ้โหเอาฝนตกอีก เฮ้ยทำเสร็จเดย์โอเคมันหยุดไหม ไม่หยุดหรอ ครับปกติ หยุดไหมหยุด หยุดใช่ไหม โอเค ขออนุญาตเปิดแสงเล่นก่อน <laughs> รู้สึกว่าบ้าน ผู้ใหญ่ถ้าไม่เปิดแสงมาดูไม่ค่อยสว่าง เอาเป็น เล่นเป็นตะเกียงแล้วกันเนาะ แตะไปอันนี้ติดแว่นหนึ่ง ติดแว่นหนึ่งวันนี้ก็สว่างแล้วบ้าน โอเค ไม่กี่สิบนาทีเนี่ย แต่มันใช้เวลานานในการตัดก็ คงต้อง ตั้งไว้แค่บ้านเดียว เฮ้ยไม่หันดิไม่หันดิ ไม่เอาไม่เอาหันไม่ได้เหรออย่าจากแนวตรงอ่ะ มาดู แนวตรงไม่ได้ โอ้ย เนี่ยอยากเป็นแนวตรงอ่ะบ้านผู้ใหญ่อยู่ตรงเนี้ยอะไรอย่างเงี้ย นะคือผมต้องสร้างที่แขวนออกมาป่ะวะ ว่ะ เดี๋ยวหารั้วก่อนหารั้ว แล้วก็นี่ไงเอา นี่ไงครับ ติดว่าบ้านผู้ใหญ่อะไร เออเนี่ย บ้าน นี่ บ้านผู้ใหญ่บ้านเย้ และนี่ก็คือบ้านของผู้ใหญ่บ้าน ในซีรีส์หมู่บ้านของเราใช่ก็ EP 1ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมเราเจอกันใหม่ใน EP หน้า ซีรีส์นี้เดี๋ยวพอจบของผู้ใหญ่บ้านเสร็จปุ๊บอัดต่อเลยมั้ย เอ๊ะจะมีคลิปลง เดี๋ยวนะทวนให้มันดูดีอ่ะนี่ เนาะ โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ แล้วถ้าใครอยากให้ผมทำบ้านผู้ใหญ่บ้านออกมาเป็นยังไงก็แบบว่าแบบเอ้ยพี่แก้ตรงนู้นหน่อยเออเธอไอเออน้องแก้ตรงนี้หน่อย แก้ตรงนี้นิดๆหน่อยๆให้มันดูดีหน่อยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ให้กันได้นะครับเพราะว่าผมก็ ไล่อ่านคอมเมนต์ของทุกคนอยู่เด้อไม่ใช่ผมไม่อ่านนะ ผมอ่านของคอมเมนต์ของทุกคนนะครับก็โอเค แล้วเจอคลิปใหม่คลิปนี้ไปละสวัสดีครับ